เพราะว่าหลายๆท่านเองณปัจจุบันนี้นะครับ หากินก็ลำบาก ชีวิตก็ติดขัดไปหมด หรือที่เราเข้าใจกันก็คือชีวิตมันตกต่ำลง สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ผมเองจะมาตอบคำถามคุณผู้ชม ในเรื่องที่คุณผู้ชมถามมาว่า ในตอนนี้ชีวิตรู้สึกว่าจะตกต่ำอย่างมาก ชีวิตนั้นไม่ดีเลยไม่เหมือนแต่ก่อน ตอนนี้หยิบจับอะไร ก็จะไม่ดีไม่เจริญรุ่งเรืองเหมือนแต่ก่อน เรียกได้ว่าติดขัดทำมาหากินก็ลำบาก จึงอยากจะให้ผมช่วยแบ่งปันในเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าทำอย่างไรชีวิตจึงจะไม่ตกต่ำ และเหตุเพราะอะไรทำไมชีวิตจึงตกต่ำไปได้ ทั้งที่เมื่อก่อนก็ไม่เป็นแบบนี้ เพราะว่าหลายๆท่านเองณปัจจุบันนี้นะครับ หากินก็ลำบาก ชีวิตก็ติดขัดไปหมด หรือที่เราเข้าใจกันก็คือชีวิตมันตกต่ำลง ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสเอาไว้เช่นเดียวกัน ในเรื่องที่ทำให้ชีวิตนั้นไม่ตกต่ำ เพราะถ้าเราไม่ทำดังต่อไปนี้ ชีวิตของเราก็นำไปสู่ความตกต่ำได้ ซึ่งการที่ทำให้ชีวิตนั้นไม่ตกต่ำ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อยู่3ประการ เหตุที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่ตกต่ำก็คือ 1. เป็นผู้รู้จักการให้ทาน 2. เป็นผู้ที่รู้จักการบีบบังคับใจ และ 3. เป็นผู้ที่มีความสำรวมระวัง การให้ทาน การบีบบังคับใจ และการสำรวมระวังนี้ จะทำให้ชีวิตไม่ตกต่ำ จะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง การให้ทานอย่างไรที่ทำให้ชีวิตนั้นไม่ตกต่ำ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า 1. เราต้องให้ทานด้วยความเคารพ 2. เราต้องให้ด้วยความนอบน้อม 3. ให้ด้วยมือตนเอง 4. ไม่ให้ของที่เหลือ และ 5. ให้ทานแล้วคำนึงถึงผลที่จะมาถึง ลักษณะการให้ทานแบบนี้จะทำให้ชีวิตนั้นไม่ตกต่ำ เพราะลักษณะการให้ทานแบบนี้จะเป็นการให้ทานของคนดี และการให้ทานนั้นเราก็ต้องรู้จักการวางจิตด้วย เราจะต้องไม่หวังผลในทานที่ให้ไป เราให้แล้วก็อย่าไปคิดที่จะเอาคืน ให้เพื่อปรุงแต่งจิตประดับจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทินในจิต นี่คือลักษณะการให้ทานที่ดี และเป็นไปเพื่อทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่ตกต่ำ ส่วนการบีบบังคับใจเพื่อไม่ให้ชีวิตของเรานั้นไม่ตกต่ำ ก็คือในเรื่องของการคิดนั่นเอง เราไม่หลงอยู่ในกามพยาบาทเบียดเบียน เราไม่คิดประทุษร้ายพยาบาทเบียดเบียนผู้อื่น หรือมีความเห็นผิด เพราะบางท่านเอง การที่ชีวิตนั้นตกต่ำลง ก็ติดอยู่ในกาม ติดอยู่ในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส คือติดอยู่ในกามคุณห้า อันเป็นสิ่งที่น่ารักใคร่ น่าพอใจ น่าปรารถนา ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ดังนั้นเมื่อติดอยู่ในกามคุณห้า อยู่กับกามตลอดเวลา ก็จะนำพาให้ชีวิตนั้นตกต่ำได้ หรือบางท่านเองก็อยู่กับความไม่พอใจ ประทุษร้ายพยาบาทเบียดเบียน มีความคิดที่ไม่ดีกับคนอื่น คิดอยากจะให้คนอื่นนั้นเป็นไปในทางที่ไม่ดี อยากให้ชีวิตคนอื่นนั้นตกทุกข์ได้ยาก อยากให้คนอื่นได้รับกรรม คิดไปในทางที่ชั่ว คิดไปในทางที่ไม่ดี ผลสุดท้ายชีวิตของตัวเองกลับตกต่ำ เพราะการคิดไม่ดีกับคนอื่น ไม่รู้จักการสำรวมความคิด ไม่รู้จักการสำรวมใจ หรือบางคนเองไม่รู้จักการให้อภัย ก็ไปคิดผูกเวรผูกพยาบาทกับผู้อื่น ตัวเองก็เลยได้รับแต่ความทุกข์ ได้รับแต่ความตกต่ำ หรือบางคนนั้นมีความโลภ คิดแต่อยากจะได้ของคนอื่น คิดแต่อยากจะเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง การมีความโลภที่อยากจะได้ของคนอื่นแบบนี้ ก็จะนำพาให้ตัวเองนั้นตกต่ำได้เช่นกัน ส่วนการสำรวมระวังเพื่อไม่ให้ชีวิตตกต่ำนั้นก็คือ การสำรวมกาย การสำรวมวาจา ซึ่งการสำรวมกายนั้นเราเองก็ต้องไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ไม่เบียดเบียนมนุษย์ ไม่ทำร้ายกัน รู้จักมีความเมตตาต่อกัน เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ 2. ไม่เอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย คือไม่เอาของที่เจ้าของนั้นไม่ยินดีให้ เราเอาแต่ของที่เขาให้ที่เขาเต็มใจ จะอยู่ในบ้านจะอยู่ในป่าก็ดี ถ้าเขาไม่ให้เราก็อย่าไปเอาของเขา เพราะการไปเอานั้นก็จะเป็นลักษณะแห่งการขโมย หรือแม้แต่ไปยืมเงินเขา เราเองก็ต้องคืนเขา เพราะเขาไม่ได้ให้เรา เราเองก็อย่าไปอยากได้ของเขา เมื่อถึงเวลาก็ต้องคืนเขา ถ้าเราตั้งใจที่จะไปริบของเขา จะไปเอาของเขา โดยที่เขาไม่ได้เต็มใจให้ เขาแค่ให้ยืม เราก็เอาของเขาด้วยอาการแห่งขโมย อันนี้ก็จะทำให้ชีวิตนั้นตกต่ำได้ 3. ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่เป็นชู้ ไม่นอกใจ เพราะการประพฤติผิดในกามนี้ เมื่อวิบากกรรมมันส่งผล ก็จะนำพาให้ชีวิตตกต่ำได้ และยังเป็นการก่อเวรด้วยศัตรูสร้างศัตรูด้วย เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องสำรวมกายทั้ง3อย่างนี้ให้ได้ ด้วยการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์ รวมถึงมนุษย์ด้วย ไม่เอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย และไม่ประพฤติผิดในกามเป็นชู้นอกใจ ส่วนการสำรวมวาจา สำรวมการพูด ก็คือ 1. ไม่พูดเท็จ หรือไม่พูดโกหก เราพูดแต่คำจริง เรารู้ก็บอกรู้ เราไม่รู้ก็บอกไม่รู้ อันไหนที่เป็นคำโกหกเราก็ไม่พูด ไม่เห็นแก่เงินแก่ทอง ไม่เห็นแก่สิ่งของ แล้วโกหกออกไป เพราะจะทำให้ชีวิตตกต่ำได้ 2. ไม่พูดส่อเสียด หรือยุยงให้คนแตกแยกกัน การพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกแยกกันนี้ มันก็มีโทษ วิบากกรรมอย่างเบาก็จะทำให้แตกจากมิตร ชีวิตก็นำพาไปสู่การตกต่ำได้ เพราะเราชอบทำให้คนที่มีความสามัคคีนั้น เขาแตกแยกกัน 3. เป็นคนที่ชอบพูดคำหยาบ ด้วยอารมณ์โกรธ ด้วยอารมณ์โมโห พูดคำแสบๆเผ็ดๆ คำรุนแรง หรือพูดกระทบกระเทียบ ทำให้คนอื่นเสียใจ เมื่อวิบากกรรมส่งผลชีวิตก็ตกต่ำได้ ข้อที่ 4 คือการไม่พูดเพ้อเจ้อ ละการพูดเพ้อเจ้อ เรื่องไร้สาระ คำพูดที่ไร้สาระไม่มีประโยชน์ ก็ละทิ้งไป อย่าไปพูดมาก อย่าไปพูดในเรื่องที่ไม่รู้จริง ไม่มีที่มาที่ไป เพราะวิบากกรรมอย่างเบานี้จะทำให้คำพูดไม่มีใครเชื่อถือด้วย ดังนั้นถ้าเราพูดเพ้อเจ้อแล้วไม่มีใครเชื่อเรา มันก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นตกต่ำไปได้ นี่คือการทำกายวาจาใจไม่สะอาด ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นตกต่ำลง แต่ถ้าเราเป็นผู้ที่ให้ทาน รู้จักบีบบังคับใจ ไม่โลภ ไม่พยาบาท ไม่เบียดเบียน ไม่ประทุษร้าย เรามีความเห็นถูก เชื่อกรรมดีกรรมชั่ว เชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วนั้นมีผล เชื่อว่าโลกนี้มี เชื่อว่าโลกหน้ามี เชื่อแม้กระทั่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสรู้เองโดยชอบ และไม่พูดโกหก ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ สำรวมวาจา การให้ทาน การบีบบังคับใจ การสำรวมระวังแบบนี้ ก็จะนำพาให้ชีวิตนั้นไม่ตกต่ำ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเองตอนนี้หลายๆท่านเอง ชีวิตยังตกต่ำอยู่ เราเองอาจจะกระทำทางกายทางวาจาและใจไม่สะอาด หรือรวมไปถึงเรานั้นกำลังเดินทางอยู่ในทางเสื่อมทั้ง6ประการ คือเป็นผู้ที่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เราชอบเที่ยวกลางคืน เราชอบไปในที่ชุมนุมแห่งความเมา เราเล่นการพนัน เราคบมิตรชั่ว และเราเป็นผู้เกียจคร้าน ทางเสื่อมทั้ง6ทางนี้ก็ตกต่ำได้ ฉะนั้นคุณผู้ชมเองต้องรู้จักการให้ทานให้มาก รู้จักการบีบบังคับใจให้มาก และสำรวมระวังให้มาก จะทำให้ชีวิตของคุณผู้ชมนั้นไม่ตกต่ำครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ตอนนี้ชีวิตกำลังตกต่ำ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ กลับมาพบกันใหม่กับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ